พามายิงปลาดูยิงปลาวันนี้ยิงที่นี่เลย เมื่อวานนี้วันเอ้ยจะว่าเมื่อวานวันก่อนที่ยายพินมา ยิงฝั่งนี้ใช่ไหมน้ำไหลทุ่งสวยๆขาก็ไม่ดี สะพานกำนันรินนะจ๊ะหรือสะพานแม่หนองอะ ดูนกมาไล่กินปลา ภาพอาจจะตึ๊บๆแต่พระยายพินเดินไง อันนี้น้ำมันเริ่มลดแล้วไงปลามันถอย อันนี้มันคือปลาสวายแม่น้ำนะ มันมีไข่จ้ะมีไข่มีอะไรเหมือน ปลานั่นเนี่ย เรือตักผักปอด ตักผักปอดถึงถึงนี่ละถึงฝั่งนี้ละ เตียนเนี่ย วันนั้นมาไอ้ฝั่งนี้มันมีป่าหญ้าที่มีนกที่ยายพินพามาดูอะเนาะ นี่ไม่มี เมื่อกี้ไอ้ปลาขึ้นแล้วแต่คนยิงไม่อยู่ คนล้นเพียบวันนี้มีแค่สองคน เด็กที่ยายพินซื้อปลาเขากลับไปเมื่อเช้านี้ได้ไปหกตัว บอกคนเต็มเลยให้ยายพินมาถ่ายคลิปยายพินก็เลยรีบมา มาไม่ทันแล้ว ปลาผ่านไปแล้วปลามันจะมาเป็นฝูงๆจ้ะ คอยเวลาเนาะ ฝีมือจริงๆถ้าพวกเนี้ยขนาดปลาว่ายยังยิงได้อะจ้ะ ดู เดี๋ยวพี่จะแบบเอาแบบให้ดูแบบจะๆให้เพื่อนๆดูซะหน่อยมาไม่เคยเจอสักทีเจอแต่ที่เขาได้ปลาแล้ว ขนาดปลาช่อนตัวหมอๆเท่าข้อมือยายพินน่ะยังยิงโดนนะเมื่อกี้เนี่ย ยายพินมาก็เขาเก็บปลาแล้วไม่ทัน เดี๋ยวพาดูเนาะ อันนี้มันเป็นสะพานสำรองนะสะพานเก่ามันหัก เอาสะพานเหล็กมาใส่ให้ ตอนทีแรกเลยก็เขาเปิดเพลงอีกยายพินอัดคลิปไม่ได้อีก มีคนมาดูแล้วก็เปิดเพลงไงเพลงมันดัง อัดมีเพลงแล้วคลิปมันก็ไม่ผ่านจ้ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำคลิปนะ ถ้ามีเพลงคลิปคลิปมันก็จะไม่ผ่านจ้ะมันก็จะติดเหลืองอีกติดอะไรยายพินก็เรียกไม่ถูกเนาะ การทำคลิปบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ทำ กี่ตัวอะไรมันขึ้นยิงอยู่แต่ไม่ถูก ปลามันชุมมากคลองนี้มาจากคลองบางขามมาจ้ะ ถ้าคนเท่าลพบุรีก็จะรู้จักอยู่ แต่คลองแม่หนองคลองกำนันรินอันเนี้ยสะพานกำนันรินนะจ๊ะ คนกลับไปบ้านกันหมดแล้วเหลืออยู่สองคนเอง มือปืน สะพานคนในทุ่งนาข้ามจาก หมู่บ้านไปทุ่งนาไปอีกหมู่บ้านก็ใช้สะพานนี้แหละ โอ้นั่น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  ไกลเกิน ต้องฝีมือจริงๆเริ่มเข้าแล้วแต่มันยังขึ้นห่างอยู่ตอนเนี้ย ถ้าไม่มีใจรักมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยต้องเล็งปืนตลอดเวลาจ้ะ พอลดปืนลงแล้วพอปลาขึ้นก็ยิงไม่ทัน กี้ขึ้นสองตัวละแต่แต่ยิงไม่ทัน อันนี้จะพินหยุดเวลาไว้นะ เพราะว่ามันต้องเล็ง นั่นตลอดเวลาจ้ะพร้อมยิงตลอดอะจ้ะ ต้องใช้ฝีมือใช้สายตาใช้สมาธิมาก แค่ปลาผุดม้วนตึ๊บแต่ก็ยิงเลย ที่ยายพินลดกล้องลงเขาก็ยิงเชี่ย ไม่ไม่ทันอีก คนถ่ายคลิปก็ต้อง เล็งตลอดเลยอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็พลาดโอกาสสวยๆเพราะว่าเขา แค่ช่วงปลาผุดเองจ้ะแต่ยายพินยืนห่างนะเกรงใจเขา เพราะเขาต้องใช้ความเงียบเนาะ เดี๋ยวนะ ตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจ้ะ ไม่ได้แต่มั้งคิดสงสัยยายพินจะต้องกลับแล้ว เพราะเด็กๆจะบอกว่ายายพินมาทีไรแล้วก็ปลาไม่ขึ้นสักทีหนึ่ง จากเมื่อกี้ยิงกันไม่หวัดไม่ไหวเลยยายพินได้ ดูปลาแล้วก็ตามออกมาดูเนี่ยเนาะพอยายพินมาปุ๊บปลาก็ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ใจจะต้องกลับ แต่เด็กๆเขารู้จ้ะเพราะคนหาปลาเซียนปลา ปกติเขายิงอยู่สะพานวัดมณีใช่ไหมล่ะ นี่มันก็ห่างกันประมาณสามกิโลจ้ะ ปลามก็จะถอยขึ้นมาจ้ะเขาก็จะดู เขาตามปลามาจ้ะ จะล่นยิงไปทีละสะพานสะพานอย่างเงี้ย เลื่อนไปเรื่อยๆจ้ะ ดูทิวทัศน์ตรงนี้ดีกว่าทิวทัศน์สวยๆเนาะแต่จะต้องพากลับบ้านแล้ว นกกาเยอะแยะ ยายพินอยู่ป้าไม่ได้ยิงอะรอถ่ายอยู่ไม่ได้ถ่ายหรอกเนาะ ไม่ได้ยิง ดูปืนแต่ละคน ปืนอย่างสวยเลย กลับไงหนู
ไปธุระด้วยครับ
ได้ปลาช่อนได้ได้ถวายกับเขาไหม
ไม่ได้วันนี้มาแต่ช้ามาช้าไป
มาไม่ทันปลาเดี๋ยวจะถ่ายปลาช่อนตัว
<laughs> ตัวน้อย
เนี่ยขนาดนี้ปลาอยู่ในคลองไกลๆยังยิงได้แม่นจริงๆปืนอย่างสวยเลย ต้นได้ไปหกตัวพี่ไปขายมันเสร็จแล้วก็เลยเลยมาดูนึกว่าเขาได้กัน
ครับเมื่อคืนเขาได้กันเยอะเลยอ่ะคนละหกเจ็ดตัว
อ่า
เออปลาเข้าดีกลางคืน
ในพานกลับแล้ว
ครับผม
เราก็กลับในพานกลับเราก็กลับ ในพานกลับแล้วถ้ายายพินมาพาวงแตกทุกทีแต่ยายพินนั้นไม่ค่อยอยากมาถ่ายเขาจ้ะ ยายพินมาทีไรวงแตกทุกทียายพินมาปลาจะไม่ขึ้นจ้ะ ไปเนาะ กลับเนาะ เมื่อกี้เนี่ยยายพินเห็นปลาแล้วก็รีบมา น้องชายบอกปลาขึ้นเพียบแล้วเขายิงกันได้เป็นกองเลย พอมาถึงปลาก็ไม่มีละอันนี้รอบ รอบสิ่ง ปะกลับ ในพานกลับเราก็กลับยายพินมาทีไรวงแตกทุกที ไม่อยากมาถ่ายพวกน้องๆเขาอะแต่ว่าเพื่อคนดูยายพินก็ต้องมาเนาะเพราะแต่ถ้ายายพินมาทีไรแล้ววงมันจะแตกทุกทีปลามันจะไม่ขึ้นจ้ะ ไปเนาะ วิวอย่างสวยได้บรรยากาศดีมาก ยายพินก็ว่าจะตื่นมาให้ทันตอนเช้าตอนเช้าก็กลางคืนก็มัวเมื่อคืนได้ทำต้นไม้ดึกเนาะ หน้าตักไหนแดงจังเลย ไหนเขียวไหนแดง วงแตกละ ยังไงยายพินก็ เดี๋ยวดูเรือเครื่องก่อนเนาะ ดูเรือตักผัก ไปดูหมาย นั่นเดี๋ยวเย็นๆยายพินจะพามาดูใหม่จ้ะ ยายพินจะพาไปดูพิกัดทางเข้านะจ๊ะ ทางเข้าที่ว่าจะมาจากเนี่ยจ้ะ ทุกคนอย่าเพิ่งด่ายายพินนะว่าไปดูที่หมายแล้วไม่ได้ปลา ปลามันขึ้นแล้วมันไม่ได้ไงมันยายพินไปแล้วปลามันไม่ขึ้นเนาะ ไอ้นี้ปลาที่เขายิงมา เมื่อมาเช้าเนี้ยมาเช้ามืดเดี๋ยวปลามันขึ้นตอนมืดเนาะ ดูรอยยิงเนี่ย แม่นขนาดไหนอะ จะลุกนี่ ตัวนี้โดนไหนตัวนี้โดนนี่เนี่ย ยิงเข้าหัวเลยดูฝีมือ แน่นอนจริงๆนะฝีมือ เทโพกับปลาบึก ยังไงยายพินก็ ขอเก็บคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเย็นๆมืดๆยายพินจะไปใหม่จ้ะไปถ่ายตอนมืด เพราะว่ากลางวันยายพินไปนะปลามันไม่ขึ้นเนาะอย่าว่ากันนะจ๊ะ